คู้บอนเช้ายังครับแต่นกเริ่มร้องแล้วนะครับผม ถ้าเราเป็นคนที่นอนหลับยากหรือนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยถ้าไปพยายามนอนกลิ้งบนเตียงนะครับมันจะมีแต่ปวดหัวมากขึ้นหรือว่า ไม่ดีมากขึ้นก็คือเอาเป็นว่าง่วงเมื่อไหร่ก็หาจังหวะนอนหาจังหวะ งีบ ให้ได้มากที่สุดก็โอเคแล้วมันก็จะสดชื่น <laughs> ไม่หลับไม่นอนกันเนี่ย นี่ อยากทำเพลงกับ คุณ ฮาจองนิมให้เสร็จนะครับก็ไม่รู้ว่าจะถ่าย MV ทันไหมแต่ว่าคือถ้าเพลงเสร็จก่อนก็ดีพอเพลงเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าในขบวนการ MV ไม่ทันเนี่ยผมก็จะหาวิธีลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นอาจจะใช้แบบ วิดีโอคอลเล่นกันแล้วตัดมา ถ่ายง่ายๆนะครับมาตัดใน MV ตัวเพลงก็จะทำให้น่ารักที่สุด ก็จะเป็นเน้นฮุกให้จำให้ได้ที่สุด ตัวผมก็จะแรปตลกๆกัน ชายเย็นก็พยายามแต่งเพลงให้มันน่ารักน่ารักอยู่แบบว่าตัวเพลงให้มันน่ารักนะครับ น่ารักน่ารักแล้วก็ค่อยๆขยายความ ต่อ เดี๋ยวได้เจอจินแล้วด้วยวันที่ 11 นี้วันที่ 11 นี้จะได้เจอจินนะครับแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่ บรรยากาศดีครับผมสวัสดีทุกกลุ่มนะผมสวัสดีทุกกลุ่มจริงๆขอบคุณทุกกลุ่ม มีความสุข ที่ได้อยู่กับทุกกลุ่มได้เจอกับทุกกลุ่ม ถึงจะ แยกย้ายกันกระจายกันไปใครรักใครเชียร์ใครแต่สุดท้ายก็ผมยังชอบเห็นพวกคุณอยู่เหมือนกัน คงจะแทบไม่ได้ยินจากผมว่าแบบว่า รักใครก็ไปอยู่คนนู้นสุดท้ายผมจะบอกตลอดว่า กลับมาเจอกันเถอะเราเคยรู้จักกัน น่ารักน่ารัก ตู้นี้นะครับ ไม่ได้แบบว่าทำบางไอ้ลายพวกเนี้ยทำยากมากนะเพื่อนๆไอ้ลายสนิมเนี่ย ลายสนิมให้มันเนียนๆเนี่ยทำยากมากนะครับ ผมไม่ได้เก่งนะมันเลยทำไม่ได้ต้องบอกว่า ข้อดีของตู้นี้คือ ไม่ได้ทำนะครับสนิมแม่งแดกจริงนะครับผม สนิมกินนะครับขอโทษผู้คำหยาบก็คือ สนิมมันกินทั้งตู้นะครับ มีแค่เอาแผ่น ประมาณ15มิลมาปูพื้นเพิ่มตีโครงเหล็กก่อนตีโครงเหล็กก่อนให้เป็น สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ อย่าเว้นมากแล้วก็เอาแผ่นมาวางแผ่น15มิลวาง15มิลพอแล้วไม่ต้องหนาเกินนะครับแล้วก็ ขัดมัน ขัดมันพื้น ใครชอบทำเพลงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะฮะ โคตรยากนะครับตั้งใจทำให้ตายก็ไม่ดังไม่มีคนฟังนะครับแต่ก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เบื่อก็หยุดทำนะครับเพราะว่า ถ้าทำแล้วมันเสียนู่นเสียนี่ก็ เหนื่อยเปล่าๆนะครับแต่ว่าถ้าใครยังชอบอยู่ไม่ท้อถอยก็ทำไปเรื่อยๆ คุณจะปลงเองกับการไม่มีคนฟัง ขอบคุณ Galaxy มากนะครับ คันกระบาลนะครับเนื่องจาก ฉีดสเปรย์แล้ว มารีบไปล้างผม ครับ โอ้วันนี้วันเกิดจริงๆอ่ะวันนี้วันเกิดดาด้าเหรอครับเนี่ย
Where you smile
อืม
for me. It's so sweet.
นอนดึกกันหมดทุกคนนะครับผมโอ้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง ลูกชายแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน
Knowing I love you and running
ก็คือทำไมยุคนี้เวลาทำเพลงไม่จำเป็นต้องมีห้องอัดที่ หรูหรามากมายหรือการเก็บเสียงที่ดีนะครับเนื่องจากเดี๋ยวนี้ ใช้ไมค์ก้องแก๊งก้องแก๊งแล้วก็คือมีตัว กันเสียง มีหลายแบบนะครับแบบกลมแบบโค้งแบบครึ่งวงกลม แค่นี้ มันก็มีการทำให้เสียงแบบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทำงานได้จริงๆได้เลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ย การทำเพลงเนี่ยตู้อัดเพลงหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องแยกเป็น2ห้อง ต้องเป็นตรงคอมพิวเตอร์ที่คนนั่งคุมแล้วก็จะเป็นห้องกระจกนะครับที่เข้าไปด้านหน้าเพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนเข้าไปอัดเพลงแต่ยุคนี้ก็ยังจำเป็นในสำหรับบางที่นะครับเพื่อเวลามันดูดีอ่ะมันดูดีจริงๆนั่นแหละคือมันดูดี แต่ว่าถ้าใครไม่ได้แบบติดเรื่องนั้นก็คือว่า เดี๋ยวนี้แรปเปอร์หลายคนหรือว่าคนที่ทำเพลงใหม่ๆเนี่ยวางไมค์กันแบบว่า ข้างโต๊ะทำงานเลย กดคีย์บอร์ดกดอะไรเสร็จปุ๊บก็วางไมค์ข้างโต๊ะเลยกดอัดเสียงร้องใส่มันตรงนี้เลยไม่ต้องมีห้องแยกเลยนะครับขอแค่ว่าตอนระหว่างที่เราอัดเสียงเนี่ยไม่ได้มีเสียงรถผ่านไม่ได้มีเสียงฝนตกไม่ได้มีเสียงกระแทกแรงๆหรือแค่นั้นมันก็โอเคละ